สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ หลังจากเราห่างหายกันไปหลายวันนะคะ เราก็จะกลับมาเรียนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนข้ามแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสี่ ไปเลยนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่แบบฝึกหัด หนึ่งจุดห้า ซึ่งในอาทิตย์หน้านะคะ หลังจากครูแจกใบงานให้ไป ครูจะเอ่อโพสต์ลิงก์ ดี แอล ที วี ให้ลงในไลน์กลุ่มนะคะ พร้อมกับตารางเรียน หลังจากนี้นักเรียนจะได้เรียนทุกวิชานะคะใน ดี แอล ที วี เนาะ ฉะนั้นแล้วเรื่องต่อไปที่จะเรียนก็คือค่าประมาณนะคะ ฉะนั้นเราจะมาเรียนเรื่องจำนวนนับที่มีค่ามากกว่า หนึ่งแสน ให้จบในวันนี้นะคะ อ่า ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่แบบฝึกหัดหน้าที่ หนึ่งจุดห้า ค่ะ นักเรียนจะเห็นโจทย์ที่เป็นเหมือนแผ่นป้ายใช่ไหมคะ เขาระบุมาว่าให้นักเรียนระบายสีแผ่นป้ายที่มีจำนวนน้อยกว่าเท่าไหร่คะ หกสิบเจ็ด ล้านนะคะ แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้า นั่นเอง ฉะนั้นนักเรียนจะต้องมาดูนะคะว่าตัวเลขในแผ่นป้ายเนี่ยอันไหนที่มันน้อยกว่า หกสิบเจ็ด ล้าน แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้า อ่า เราลองมาดูกันไปทีละข้อนะคะ อ่ะ ไหนอันแรกเป็นไง นักเรียนคิดว่ามันน้อยกว่าหรือมันมากกว่า หกสิบเจ็ด ล้านคะ ดูตัวเลขตัวแรกสิ เลขหก เหมือนกันไหม อ่ะ เหมือนกัน ตัวเลขต่อไปเป็นเลขอะไรคะ เลขเจ็ดกับเลขแปด อันไหนมากกว่ากัน อ่ะ ในแผ่นป้ายมากกว่ากัน ก็ไม่ต้องระบาย มาดูอันที่สองสิ เป็นไง ตัวเลขสองตัวหน้าหกกับเจ็ดเท่ากัน เลขแปดก็เท่ากันนะคะ ต่อมาดูที่หลักหมื่นซิ อันนี้เลขอะไร เลขศูนย์ แต่ในโจทย์ที่เขากำหนดให้เป็นเลขอะไรคะ เลขหนึ่ง ฉะนั้นอันนี้น้อยกว่าไหม อ่ะ น้อยกว่าเนาะ เพราะว่าศูนย์มีค่าน้อยกว่าหนึ่ง นักเรียนก็ระบายลงไป อ่ะ สมมติว่าครูระบายนะอันนี้ มาข้อต่อมา ป้ายต่อมานะคะ เป็นเลขอะไรเอ่ย เลขข้างหน้า อ่ะ เลขสาม น้อยกว่าหกไหม เลขสาม น้อยกว่า แล้วก็ระบายลงไป อ่ะ มาดูซิ อันนี้เป็นเลขอะไรเอ่ย เลขหนึ่ง นักเรียนว่าน้อยกว่าหกไหมคะ อ่ะ น้อยกว่า แต่แต่แต่อย่าพึ่ง นักเรียนลองนับดูซิ ว่าจำนวนหลักมันเท่ากันไหม หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน สิบล้าน แล้ววันนี้ล่ะคะ หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน สิบล้าน ร้อยล้าน แสดงว่าเลขหนึ่งอันนี้มันมีค่ามากกว่าเลขหกใช่ไหม อ่า ใช่แล้ว อันนี้ไม่ต้องระบายนะคะ มาดูข้อนี้ อันนี้ข้างเลขข้างหน้าเป็นเลขอะไร เลขเก้า มากหรือน้อยกว่าหก มากกว่าหกใช่ไหมคะ แต่นักเรียนอย่าลืมมาดูที่หลักสิ มันมีกี่หลักอะลองนับนะ หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน แต่ว่าโจทย์เขาเป็นเท่าไหร่คะ สิบล้านใช่ไหม ฉะนั้นอันนี้น้อยกว่าแล้วก็ระบายลงไปอ่ะ สมมุติว่าครูระบายสวยนะ เพราะว่าใช้เมาส์บังคับอาจจะไม่ค่อยสวยนิดนึง อ่ะ มาดูอันนี้สิ ตัวเลขเป็นไง อุ้ยเหมือนกันหมดเลย จนมาถึงหลักอะไรคะ หลักร้อย หลักร้อยนี้ก็เป็นห้าร้อยใช่ไหม อันนี้ก็เป็นห้าร้อย ต่อมาหลักสิบเป็นเลข เก้า ข้างบนเป็นเลขศูนย์ ฉะนั้นอันไหนมากกว่ากันคะ อ่ะ อันในป้ายมากกว่ากัน เราก็จะไม่ระบายลงไปนะ เนาะมาลองดูอันนี้ โอ้ตัวเลขเยอะเชียว ตัวเลขเยอะขนาดนี้เนี่ย นักเรียนคิดว่ามันจะมีค่ามากหรือน้อยกว่าโจทย์คะ ลองนับสิ หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน สิบล้าน ร้อยล้าน พันล้าน แสดงว่าอันนี้มีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่า อ่า มากกว่าก็ไม่ระบายนะ อ่า มาดูอันนี้ อ่า ลองนับสิ หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน เป็นไงคะ น้อยกว่าหรือมากกว่า น้อยกว่านะ เราก็ระบายสีลงไป อ่า ต่อมามาดูหลักนี้ โอ้ยเหมือนกันทุกตัวอีกแล้ว เหมือนกันทุกตัวเลยนะ มาดูที่หลักร้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นเลขห้าเหมือนกันเนาะ นี่ก็ห้า อ่า หลักสิบสิ เป็นเลขอะไร เลขศูนย์เหมือนกันอีก อ้าวตายแล้วอะไรมากกว่าน้อยกว่าเนี่ย งั้นมาดูตัวสุดท้ายคือหลักหน่วยนะคะ อันนี้คือเลขโจทย์เป็นเลขเก้า ส่วนอันนี้เป็นเลขอะไรคะ ศูนย์ แสดงว่าอันนี้เป็นไง น้อยกว่าก็ระบายสีลงไป จบไปแล้วหน้าแรกนะคะ อ่ะมาดูหน้าที่สอง หน้าที่สองให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่า ครูมีทริคง่ายๆนะคะ เครื่องหมายมันจะหันปากอ้าปากไปกินตัวที่มากกว่าเสมอ แล้วมันก็จะหันตูดใส่ตัวที่น้อยนะ อันนี้ทริคง่ายๆเลย นักเรียนดูตัวเลขสองฝั่ง ตัวไหนที่มากกว่ามันก็จะอ้าปากไปกินตัวนั้นนะคะ อ่ะ มาลองดูข้อหนึ่งสิ หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน นะ อันนี้ล่ะ หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน แสนเท่ากันเลยนะ ฉะนั้นเรามาดูที่หลักแรก เป็นเลขอะไรคะ อ่ะ เลขหกเหมือนกัน มาดูที่หลักที่สองสิ เลขอะไร เลขสอง อันนี้เป็นเลขหก ตอนนี้นักเรียนจะรู้แล้วอะไรมีค่ามากกว่ากันคะ อ่ะ หกแสนหกหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ใช่ไหม มีค่ามากกว่า หกแสนสองหมื่นสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ฉะนั้นแล้วเครื่องหมายจะต้องอ้าปากไปกินฝั่งไหนคะ หกแสนหกหมื่น ใช่ไหม อ่า นักเรียนก็ขีดเครื่องหมายลงเลย อ่าลองมาดูข้อที่สอง นับซิหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนเป็นเท่าไหร่คะอ่านว่าเจ็ดแสนหนึ่งพันสี่ร้อยสองอ่ะอันนี้ล่ะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน อ้าววันนี้เป็นหลักล้านแล้วนะอันข้างหน้าเป็นหลักแสนเองตอนนี้นักเรียนรู้แล้วนะคะว่าอะไรมากกว่าน้อยกว่าเนาะแต่เรามาอ่านจำนวนนี้กันก่อนเป็นเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งล้าน เจ็ดหมื่นสี่พันยี่สิบเอ็ดอ่านว่ายี่สิบเอ็ดนะคะไม่อ่านยี่สิบหนึ่งนะฉะนั้นแล้วนักเรียนดูแล้วรู้แล้วนะว่าหลักไหนน้อยกว่ากันหลักไหนมากกว่ากัน อ่าเจ็ดแสนน้อยกว่าแล้วก็หนึ่งล้านมากกว่านะคะเครื่องหมายก็ต้องอ้าปากไปกินฝั่งทางหนึ่งล้าน ที่เหลือข้อสามและข้อแปดนักเรียนทำเองนะคะ อ่า มาหน้าถัดไปเลยอย่างรวดเร็วเขาบอกว่ายังไงให้นักเรียนตอบคำถามโดยใช้ข้อมูลที่ กำหนดให้นะคะ เขากำหนดข้อมูลมาให้ในตารางเนาะ บอกว่าพื้นที่ป่าไม้ในแต่ละภาคของประเทศไทยในปีพ.ศ. สองพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อ่ะครูน่าจะพูดผิด พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อ่ะถูกต้องแล้ว ภาคใต้นะ พ.ศ. สองห้าห้าเจ็ด เนี่ย มีพื้นที่ป่าไม้เท่าไหร่ นับซิหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านเท่าไหร่คะสิบเอ็ดล้านห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่นะ นับเป็นหน่วยเป็นไร่เนาะนี่เขาระบุมาให้แล้วว่าหน่วยคือไร่ ส่วนปีสองห้าห้าแปดเป็นไง มีพื้นที่สิบเอ็ดล้าน เจ็ดหมื่นสี่พัน ห้าไร่ นักเรียนว่าสองจำนวนนี้ไหนมากกว่ากันคะ อ่ะปีสองห้าห้าแปดมากกว่านะแสดงว่า ปีทั้งสองปีจะมีค่าเท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากันนะเดี๋ยวนักเรียนอ่านตามตารางที่เขากำหนดให้นะคะ แล้วมาดูด้านล่างสิเขาจะมีคำถามให้นักเรียนตอบอย่างข้อแรกภาคใด มีพื้นที่ป่าไม้น้อยที่สุดอ่านักเรียนก็ย้อนกลับไปดู พอนักเรียนย้อนกลับขึ้นมาดูข้างบนนะคะนักเรียนก็มาดูภาคไหนที่มีพื้นที่ป่าน้อยที่สุดคะอ่าภาคตะวัน ออกใช่แล้วมีเท่าไหร่เอ่ย ปีสองห้าห้าเจ็ดมีห้าล้านเจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยสิบสองไร่ใช่ไหมปีสองห้าห้าแปดก็มีห้าล้านเก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าไร่ทีนี้ข้อต่อไปนักเรียนก็ลงไปอ่านโจทย์นะคะแล้วก็มาดูตารางสำหรับอาทิตย์นี้นะคะจะ เอ่อมีการเรียนออนไลน์กับครูแค่เท่านี้นะ พออาทิตย์หน้าหลังจากที่นักเรียนมารับใบงานในวันพรุ่งนี้ ก็จะเปลี่ยนเป็นเรียนกับ บี แอล ที วี นะคะสำหรับพรุ่งนี้นะคะที่มารับใบงานอย่าลืมสำเนา สำเนาเอ่อหน้าสมุดบัญชีธนาคารนะคะ ถ่ายมาให้ครูด้วยเพราะครูก็จะโอนเงินค่าอาหารกลางวันไปให้เนาะฉะนั้นถ้าผู้ปกครองมารับก็มาแค่คนเดียวพอนะคะ ถ้าคนไหนผู้ปกครองไม่มา ให้นักเรียนมารับเองก็อย่าลืมให้นักเรียนถือสำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคารมาให้ครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ